พาไปดูบรรยากาศกันนะคะที่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกค่ะนางสาวทวินันท์คงครานรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมการแสดงต้านคอร์รัปชันแก่เยาวชนภายใต้โครงการรู้ยังซึ่งสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับกลุ่มพลังดีจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 11 ถึง 26 พฤษภาคม 2567 เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนมีความซื่อสัตย์สุจริต ซึ่งถือเป็นการสร้างค่านิยมที่ดีเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้เด็กและเยาวชนเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพและเพื่อเป็นแนวทางป้องกันแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันของประเทศอย่างได้ผล สำหรับกิจกรรมนี้เป็นการอบรมขั้นพื้นฐานนำการแสดงการร้องเพลงเข้ามาเป็นสื่อในการสร้างสีสันโดยมีกูรูด้านการต่อต้านการทุจริตมาให้ความรู้กับน้องๆค่ะอาทิคณะกรรมการกลั่นกรองคดีทุจริตสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.นอกจากนั้นยังมีพลตรีวันชนะสวัสดีนะคะรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย พร้อมแดงได้มาร่วมให้ความรู้และทำกิจกรรมร่วมกันกับน้องๆด้วยค่ะ กิจกรรมของสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะคะแล้วก็กลุ่มภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนอกจากนั้นยังมี การสนทนาโดยคณะกรรมการกลั่นกรองคดีทุจริตสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ กิจกรรมอบรมการร้องเพลงและกิจกรรมการแบ่งกลุ่มสันทนาการ ทั้งนี้ภายหลังจากที่มีการอบรมเสร็จสิ้นคือในวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคม 2560 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาคุณผู้ชมคะอันนี้เราประชาสัมพันธ์ไว้ล่วงหน้านะคะบอกกันตั้งแต่เนิ่นๆคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดจะมีการเปิดการแสดงละครเวทีซึ่งเป็นละครสั้นแนวซิทคอมและละครคอนเสิร์ตยอดมนุษย์พลังดีผู้สนใจสามารถเข้ามารับชมฟรีได้เลยค่ะณห้องประชุมเบญจนฤมิตรชั้น 4 สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ประชาสัมพันธ์อีกครั้งนะคะบ่าย 2 ถึง 5 โมงเย็นจะมีการเปิดการแสดงละครเวทีละครสั้นแนวซิทคอมและละครคอนเสิร์ตยอดมนุษย์พลังดีเข้าชมฟรีที่ช่อง 5 ค่ะ